ขอท่อที่ไม่พอสนางครับครั้งที่แล้วจำปันตัดอะคะและสะครับครั้งนี้จะจำปันตัดทะครับล้มไปเขียนด้วยกันนะครับ ตัวขั้นไหนหน้าเหมือนโคแต่ว่าไม่เหมือนครับระหว่างมุ่มครับทา ตามรับประการเขียนสอนถ้ายระวันเขียนยาวเกินไปครับชี ตาล้านสร้างกว่ากำบนครับซื้อเขียนทับนิดหน่อย ที่เดียวครับเท ลำดับการเขียนสอนไทยเขียนสั้งกว่าคำบนครับท้อท さいたちつてとちちててあついあつい痛いたいいたいいと 「うた」歌「うた」肩「かた」靴「かた」「くつ」「くつ」「した」「した」「そと」 外